สำหรับการดมของตัวเองและของแฟนนะของตัวเองอะคือดมเพราะว่าอยากจะรู้ว่าตัวเองอะ
อ่ะ
สะอาดแค่ไหน
อืม
ของแฟนก็คือจะดมว่าแต่ละวันนะเขาทำอะไรบ้างถ้าเกิดฉี่เยอะแล้วสะบัดแบบบางทีแบบรีบ มันก็จะมีกลิ่นติดอยู่เราก็จะได้บอกเขาได้ว่าเฮ้ยคุณต้องดูแลตัวเองนะ
อ่ะ แล้วเคยมีกลิ่นอื่นไหมนอกจากกลิ่นตรงนี้
หลังๆคือแบบเริ่มรู้สึกท้าทายเวลาเห็นกางเกงยีนที่แขวนอยู่ ตามที่ต่างๆไม่ใช่ของแฟนด้วย
ไม่ใช่ของแฟนด้วย คุณเป็นโรคจิตชอบดมกางเกงใน เอ๊ะแต่เขาไม่ดมกันเหรอคะ
เอาคุณดมเหรอ
ดมปะ
ดมของเรานะใช่คือดมของเรา
นี่ของเราใช่ไหมไม่ใช่ของคนอื่นใช่ไหม
ของเราแล้วก็ของคนอื่นด้วย
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดมแล้ว
ไม่ใช่ เฮ้ย ลองดมของคนอื่นดูด้วยยังจริง
เฮ้ย แสดงว่าคุณดมเพราะว่า
ไม่แต่ว่าของคนอื่นนี่หมายความว่าคนอื่นคือแฟนนะ
แฟนก็ไม่ดม
ดม ต้องดม จะได้รู้ว่าในแต่ละวันผ่านมายังไงบ้าง
มันเป็นกลิ่นอะไรยังไง
มันเป็นการเช็คสุขภาพนะเว้ยอันนี้พูดเรื่องจริง
อ๋อเช็คสุขภาพ
ใช่ครับ
คือผู้หญิงอะเข้าใจ
มันยังไง
มันจะมี
กลิ่นจะบอกสุขภาพอนามัยนะคะเวลา
ผู้ชายก็มีนะ
หรอ
ผู้ชายก็มีกลิ่นนะผู้หญิงมีกลิ่นแบบ
ฟีโรโมนไหมเกี่ยวไหม
ผู้หญิงเป็นกลิ่นตกขาวตกขาวจะบอกสภาวะของโรคและสภาวะข้างในเชื้อแบคทีเรียข้างใน
ผู้ชายจะมีกลิ่น มันคือการบ่งบอกสุขภาพนะเว้ยเธอ
ดมแล้วได้อะไร
มันไม่มันดมแล้วมันเอาจริงๆนะพูดเลย
ว่าพอเรา
พูดตรงนี้
รักเขามากๆ
ถือว่าเป็นความรู้ถือว่าเป็น
อันนี้สำหรับการดมของตัวเองและของแฟนนะของตัวเองอะคือดมเพราะว่าอยากจะรู้ว่าตัวเองอะ สะอาดแค่ไหน ของแฟนก็คือจะดมว่าแต่ละวันนะเขาทำอะไรบ้างถ้าเกิดฉี่เยอะแล้วสะบัดแบบบางทีแบบรีบ มันก็จะมีกลิ่นติดอยู่เราก็จะได้บอกเขาได้ว่าเฮ้ยคุณต้องดูแลตัวเองนะ
แล้วเคยมีกลิ่นอื่นไหมนอกจากกลิ่นตรงนี้
หลังๆคือแบบเริ่มรู้สึกท้าทายเวลาเห็นกางเกงยีนที่แขวนอยู่ ตามที่ต่างๆไม่ใช่ของแฟนด้วย
ไม่ใช่ของแฟนด้วย
แล้วคุณรู้สึกไงพอเห็นปั๊บแล้วคุณรู้สึก
อยากจะเช็คสุขอนามัยของท่านอื่นด้วย
เหมือนมันเรียกแบบดมหน่อยดิมาดมหน่อยดิมาดมหน่อยดิ กูไม่เราพี่หอยจริงๆเราก็เป็นอย่างเงี้ย
นี่ผมว่า แล้ว
แต่เราไม่ได้เดินไปดมใช่ไหม
เดินไปดมดิเดินไปดมดิ
นี่คุณอาจจะดมกางเกงยีนของตากล้องเราอยู่
ออฟดมของเพื่อนร่วมงานด้วยตะโกน
ผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายสิผู้ชายผู้หญิงไม่ดมผู้หญิงไม่ดมผู้หญิงไม่ดม
ผู้หญิงไม่นะโอเคโอเคเพื่อนไม่เอานะ
ไม่เอา เพื่อนร่วมงานผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แขวนอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็แบบ ขอดมเป้ากางเกงหน่อยนะ
ขอใคร
ตะโกนบอกเลยเจ้าของกางเกง
ตะโกนบอก อ๋อ
แล้วเขาว่าไง
แกงส้มเอย
อะไรอย่างงี้
ไอ้บอสเอยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ
โดนดมหมด
โดนดมหมด
ใช่
หอยล่ะ ถ้าแขวนจะดมไหมของหอยอะ
ดม
เฮ้ย
ถ้าไม่รู้ว่าเป็นของพี่หอย
แต่ตอนนี้ถ้ารู้ว่าของพี่หอย
ไม่ดม
คือการที่จะดมเกี่ยวไหมว่าเจ้าของเกงยีนคือใคร
ใช่ ใช่แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้มันก็จะมีความตื่นเต้นอีกแบบหนึ่ง
ถ้าสมมติ
ว่าใคร
ใช่
แต่จริงๆถ้าคุณเห็นกางเกงยีนผมอาจจะเห็นเป็นกางเกงสามส่วนก็ได้
เพราะว่าขาคุณสั้น
ขาสั้นนะฮะคุณอาจจะไม่เห็นว่าของผมเป็นกางเกงยีนอาจจะเป็นขาสามส่วน
แต่ถ้าเป็นกางเกงขาก๊วยแขวนอยู่อย่าดม
ทำไม
ของป่องกระพล กินกล้วยโซดา
เพราะป๋องกพลเขาจะชอบใส่กาง
ใช่ใช่ใช่
เกงขา
เกง
ใช่ใช่
ก๊วย
ในไม่ใช่แค่ขาย้วยกางเกงในเขาก็ขา
ก็
ย้วย
บาน
ย้วย
ขาบานนะ
อยากดมของเขาไหม
ไม่อะไม่เอาไม่เอาทุกวันนี้เลิกแล้วไงเลิก
ไม่ อยู่ที่ว่าเจ้า แต่วันนี้เลิกแล้ว
อ๋อตอนนี้ไม่ได้ลมแล้วอ๋อ
แล้วทุกวันนี้ดมแค่ของตัวเอง
เคยไปถามคุณหมอไหมอาการแบบนี้มันคือ
โรคจิต
โรคจิต
มันคือจิตเภทอย่างหนึ่ง
โอเค
แต่ก็ไม่ได้ทำร้ายใคร
ไม่ทำอะไรใคร
แต่เขาไม่ได้ลักทรัพย์ไงไม่ได้ผิดกฎหมาย
ใช่ใช่เราแค่ดมกลิ่นขโมยกลิ่นได้ไหม
ขโมยกลิ่นไม่ผิดกฎหมายเพราะว่ากลิ่นถือว่าเป็นสินทรัพย์ในอากาศ
ผิดไหม เออ ใช่
เขาไม่ได้มีการจับตัวทรัพย์สินใดๆ
ใช่